วันนี้รายการหน้าต่างสุขภาพเราล่องใต้มาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะและที่นี่อำเภอเวียงสะค่ะซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพร,ราชเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพร,ราชเป็นโรงพยาบาลที่เกิดจากแรงศรัทธาของประชาชนที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มีทั้งหมด21แห่งทั่วประเทศภาคเหนือ6แห่งภาคอีสาน9แห่งภาคกลาง2แห่งและภาคใต้4แห่งค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า40ปีที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพร,ราชได้ให้บริการประชาชน ภายใต้พระราโชบายขององค์นายกกิติมศสักมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นที่พึ่งของประชาชนยามเจ็บป่วยได้รับการรักษาตามมาตรฐานวิชาชีพวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะได้ยึดแนวทางการทํางานที่ทั้งสวยดีเก่งลงพื้นที่เพื่อชุมชนเพื่อประโยชน์ของประชาชนยังไงบ้างไปดูกันค่ะ ผู้ชมคะตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พระอนุสาวรีย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพร,ราชเวียงศาดภายใต้ภูมิทัศน์ที่กว้างใหญ่และก็สวยงามหลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงได้มาตั้งอยู่ที่นี่เราไปหาคำตอบกันค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะคุณหมอกําลังมาไหว้พระอนุสาวรีย์อยู่พอดีเลยเชื่อว่าหลายคนนะคะคงอยากรู้ว่าทําไมพระอนุสาวรีย์ถึงตั้งอยู่ที่นี่เดี๋ยววันนี้จะให้คุณหมอเป็นคนให้คําตอบค่ะก่อนอื่นให้คุณหมอแนะนําตัวกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงแพรยพันธ์แซลีค่ะกุมารแพทย์ประจําสมเด็จพระยุพราชเวียงสาค่ะก็ประวัติเบื้องต้นนะคะพี่เฮียสค่ะในเดือนมีนาคม2562ค่ะประธานกรรมการมนลรีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสาค่ะท่านธนินไกรวิเชียรและคณะ ได้มีการมาตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลและมีการเยี่ยมชมและพบว่ามีํำริอยากให้ก่อสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต์ค่ะให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อสมเกียรติภูมิโดยการปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้มีการขยายขนาดบริเวณฐานให้เราสามารถวางพวงมาลานในงานพิธีได้แสดงว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือมีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะขนาดเล็กก็เลยอยากจะปรับภูมิทัศน์ให้กว้างใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็มีประวัติเพิมเ่มเติมที่อยากจะเล่าให้ฟังค่ะ จะเชิญคุณเชีย์ไปนั่งคุยกันดีไหมคะได้ค่ะไปเลยคะ่ะเดี๋ยวให้คุณหมอเล่าให้ฟังต่อนะคะถึงความสําคัญและก็ความเกี่ยวข้องของพระอนุสาวรีย์กับที่นี่ค,ะค่ะก็อันดับแรกก็คือขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคะในปี2520ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร,รัชกาลที่9ได้สถาปนาหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตเป็น พระเจ้าวรวงเธอพระอ,องค์เจ้าวิภาลีรังสิตค่ะเพื่อที่จะเผยแพร่พระเกียรติคุณและรับราชการสนองพระเดชพระคุณใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9้าค่ะทั้งภารกิจในประเทศและก็ในต่างประเทศค่ะก็ท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตามีความห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของราษฎรนะคะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวแลวก็ไม่หวาดหวั่นต่อความยากลําบากในแต่ละพื้นที่แม้ว่าในบางพื้นที่จะมีความเสี่ยงต่อชีวิตก็ตามท่านก็ยังลงตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญ ทั้งพลเรือนตำรวจทหารอาสาสมัครนอกจากนี้วันที่16กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะทางโรงพยาบาลและทางภาคเอกชนค่ะก็จะร่วมกันจัดงานวิพาดีลำลึกเพื่อให้รัศดรค่ะมีการวางพวงมาลาต่อหน้าพรนุสาวรีเป็นการลำลึกถึงคุณงามความดีของท่านค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะสถานที่แห่งนี้คือด้วยความที่มีความกว้างใหญ่แล้วก็ภูมิทัศน์ที่สวยงาม ประชาชนข้างนอกสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ไหมคะก็คือสถานนี้คือมีความร่มเย็นค่ะสามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะอาจจะสามารถมาเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายได้ค่ะอย่างที่คุณหมอได้กล่าวไว้นะคะว่าพระอนุสาวรีย์ที่นี่ค่ะก็สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระอ,องค์ท่านที่มีต่อพวกเรานะแล้วก็ที่นี่ค่ะก็ยังเป็นประโยชน์นะคะทั้งผู้ป่วยเจ้าหน้าที่ที่นี่แล้วก็บุคคลภายนอกก็สามารถเข้ามาใช้พื้นที่ที่นี่ได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เห็นว่าที่นี่ปัญหาที่พบ เป็นอันดับต้นๆก็คือเรื่องของปัญหาต้อกระจกใช่ไหมคะคุณหมอะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับจักษุแพทย์แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่มาเล่าถึงประวัติที่นี่ให้เราฟังค่ะขอบคุณค่ะแก่เลยๆไมเลนขึ้นโตขึ้นโตจกเหลือการตีร่างนี้มากโม่อวะเนี่ยกลางเร็วันนี้เดี๋ยวว่ามาตึ้งการม่อเขาแรงดีมันจะข้าวเป็นข้าเป็นม่อ เลศไม่ได้ต้นไม้ย่อยๆจะเลยเป็นพุ่งเป็นพุ่งเมื่อพุ่มร้อมาวัดไม่มีกิ่งไม่มีการตอนแรกๆกเราก็กังวลกลัวหมอพยาบาลอะไรก็จะไม่ดีแต่พอมาทำเลเขาให้บริการอย่างดีมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยตั้งแต่ห้องแรกจนมาห้องนี้และห้องบาดตัดหมออะไรดีมากเลย อีกหนึ่งปัญหาที่พบค่ะในประชาชนในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุ<ม>นั่นก็คือปัญหาเรื่องการมองเห็นค่ะที่นี่จึงมีการเปิดบริการนะคะการผ่าตัดต้อกระจกนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เพียร์อยู่กับแพทย์หญิงยานินนะคะซึ่งเป็นจากสุแพทย์ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ์ซึ่งคุณหมอค่ะเป็นคนที่รักษาผู้ป่วยนะคะที่เป็นต้อกระจกใช่ไหมคะคุณหมอค่ะอยากให้เล่าถึงบริการของที่นี่หนะะ่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างคะ่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็เปิดให้บริการตรวจตาในผู้ป่วยทั่วไปนะคะในวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์อะค่ะก็คือวันจันทร์พุธศุกร์ใครก็ได้เพศไหนอายุไหนก็ได้ใช่อยู่ในพื้นที่คือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามีความผิดปกติทางสายตาก็มาใช้บริการสามารถมาตรวจเบื้องต้นที่นี่ได้เลยใช่ค่ะก็อาจจะมีความผิดปกติอย่างเช่นปวดตาเคืองตามองเห็นไม่ชัด มีตาภาวะตาแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมารับบริการตรวจตาได้ค่ะค่ะแล้วในเรื่องของการบริการที่บอกว่ามีการผ่าตัดต้อกระจกของที่นี่นะคะคุณหมอก็ในส่วนของคลินิกตานะคะก็จะมีการให้บริการตรวจตาโดยจักษุแพทย์นะคะก็โดยตรวจโดยใช้กล้องสลิดแลมซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศพิเศษอะคะ่ะก็คือจะตรวจโดยจักษุแพทย์โดยตรวจส่วนประกอบของลูกตาทั้งภายในและภายนอกอะคะ่ะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็คือจะเป็นพยาบาลค่ะสามารถที่จะตรวจค่าสายตาสายตาสั้นยาวเอียงได้ค่ะแล้วก็ตรวจวัดความดันลูกตาได้แล้วก็มีการตรวจภาพถ่ายจอประสาทตาค่ะแล้วนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่มีภาวะของต้อกระจกนะคะเราก็สามารถที่จะวัดเลนตาเพื่อนำไปใช้ประกอบในการผ่าตัดได้ะค่ะ,คะก็คือสามารถผ่าตัดที่นี่ได้เลยใช่ค่ะ แล้วในส่วนของห้องผ่าตัดนะคะก็เราก็จะสามารถที่จะผ่าตัดได้ค่อนข้างหลากหลายเช่นกันแต่ว่าในช่วงนี้เราจะเน้นในเคสของผู้ป่วยที่เป็นต้อกระจกอะคะ่ะโดยการผ่าตัดก็มีหลายวิธีนะคะก็อย่างเช่นการผ่าตัดต้อกระจกแบบเปิดแผลเล็กเปิดแผลใหญ่หรือว่าการแขวนเลนตากับเยื่อบุตาขาวะค,ะค่ะค่ะแล้วที่ผ่านมาค่ะความพึงพอใจทั้งของคนไข้เองแล้วก็คุณหมอค่ะจากการที่ ได้เข้ามารับบริการเป็นยังไงบ้างคะคนไข้โดยส่วนใหญ่นะคะก็ได้ผลที่ค่อนข้างน,าน่าพึงพอใจเลยทีเดียวะคะ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันก็จะมีคนไข้ที่เป็นต้อกระจกแล้ว mm hmm. เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นเกิดภาวะต้อหิน mm hmm. หรือว่าเกิดภาวะของลูกตาอักเสบจากการเป็นต้อกระจกเวลานานการผ่าตัดก็อาจจะยังช่วยให้คนไข้ แค่บรรเทาอาการเจ็บปวดได้แต่ว่าการมองเห็นก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้พึงพอใจมากอะค่ะก็เรียกได้ว่าคนไข้ที่เข้ามารับบริการที่นี่กลับมามองเห็นได้อีกครั้งสําหรับบางคนที่มองเห็นไม่ชัดเจนใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนแต่ถ้าเกิดมีภาวะแทรกซ้อนก็ต้องเป็นการบรรเทาใช่ไหมคะคุณหมอใช่ค่ะแต่ก็บางคนก็ หลังจากมีภาวะแทรกซ้อนบางคนก็จะถ้ามารักษาได้ทันก็จะมองเห็นได้ชัดขึ้นก็คือหายเลยหายเป็นปกติเลยใช่ค่ะ,คะเ,เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ด้วยนะคะ,คะว่าจะรีบมารักษาให้ทันหรือปล่าแล้วอย่างนี้ค่ะคนที่จะมารักษาหรือว่าคนที่เริ่มรู้สึกะคะ่ะจะต้องมีอาการแบบไหนถึงต้องรีบมาโรงพยาบาลมาหาคุณหมอคะอต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะคะว่า,าต้อกระจกเนี่ยก็คือ โดยทั่วไปมักจะเกิดในคนสูงอายุก็คืออายุประมาณห0ปีขึ้นไปอะคะ่ะถ้าหากว่าพบว่ามีอาการตามัวมองเห็นเหมือนฝ้าเป็นฝ้าเป็นหมอกอะคะ่ะเหมือนมีอะไรมาบังอยู่หรือว่าในคนที่มีภาวะสายตาสั้นแล้วต้องเปลี่ยนแว่นตาบ่อยๆอะค่ะ,ะ,คะก็อาจจะแนะนำให้มาตรวจก่อนนะคะแต่นอกจากคนสูงอายุนะคะต้อกระจกก็สามารถที่จะเกิดได้ในคน อายุน้อยๆได้เช่นกันอย่างเช่นผู้ป่วยที่เคยอุบัติเหตุที่ตามาก่อนหรือว่าคนที่ใช้ยาสเตียรอยเป็นเวลานานๆห,หรือว่าเคยได้รับรังสีบริเวณช่วงของศีรษะขึ้นไปหรือว่าคนที่ได้รับรังสีอันเตวเวเลตเป็นเวลานานๆนะคะก็สามารถที่จะเกิดต้อกระจกได้อันนี้ก็เลยจะแนะนำให้ทั้งคนที่อายุมากและอายุน้อยถ้ามีปัญหาเรื่องของการมองเห็น แนะนำว่ามาตรวจตาก็ได้ค่ะค่ะเรียกได้ว่าก็เป็นการบริการอย่างทั่วถึงนะคะเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ต้องเดินทางเข้าไปในเมืองใหญ่นะคะไม่ต้องไปโรงพยาบาลในเมืองไกลๆก็ได้มาที่นี่ก็มีบริการในเรื่องของจักษุแพทย์ที่ครบถ้วนนะคะแล้วในอนาคตขา่าวคุณหมอมีการะจะพัฒนายังไงต่อไปบ้างเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากขึ้นคะ่ะ ค่ะก็ในอนาคตที่จะวางแผนก็คืออยากจะที่จะไปลงชุมชนเพื่อที่ให้คนไข้าสามารถที่จะเข้าถึงได้เร็วขึ้นนะคะก่อนที่คนไข้จะมีภาวะแทรกซ้อนจากการเกิดต้อกระตกอักะ,ะฝากถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอเวียงศาแล้วก็อำเภอข้างเคียงนะคะถ้าหากว่ามีปัญหาของการมองเห็นก็สามารถที่จะมาติดต่อขอรับบริการโรงพยาบาลเวียงสาได้เลยค่ะค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ,คะ นอกจากปัญหาเรื่องการมองเห็นแล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีอีกหนึ่งโรคที่ก็ระบาดมาเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของโควิดนั่นเองนะคะส่วนที่นี่เขาจะมีการรับมือยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมออีกท่านค่ะ ในช่วงนี้ค่ะที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของโรคระบาดใหม่ที่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบนะคะมาเป็นเวลา2ปีแล้วเราก็ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือโรคโควิด -19 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่เขามีการจัดการยังไงคะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับนายแพทย์ปฏิภั์สัพพวัิศนั่นเองนะคะอยากจะให้คุณหมอค่ะเล่าถึงเรื่องการรับมือกับโรคโควิดที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะครับก็ครับโควิด ก็คือระบาดมาตั้งแต่ปี2019นกะครับก็คือระยะแรกเนี่ยก็คือเป็นโรคระบาดใหม่เรายังไม่มีองค์ความรู้ที่เป็นสเตตสแตนดาร์ดนะครับยังไม่มีความรู้ที่องค์ความรู้ที่ชัดเจนยังยังต้องอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆทําให้มีการจัดการเรื่องคนไข้การรักษาแนวทางการรักษาเนี่ยยังไม่มีชัดเจนนะครับในระหว่างเนี้ยก็ต้องอัปเดตข่าวสารข้อมูลของ WHO ของ CDC จากต่างประเทศว่าเขามีแนวทางการรักษาอย่างไรบ้างครับแล้วก็ช่วงระบาดแรกๆ ของที่มาถึงโรงพยาบาลที่อำเภอเวียงสะเนี่ยครับก็เริ่มแรกเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนอร์ดจะจัดขยายอร์ดให้คนไข้ที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยไปนอนอีกตึกหนึ่งแล้วก็คนไข้โควิดก็ายกอีกตึกหนึ่งแล้วก็บริหารจัดการเวรค่ะครับคือ,อเรียกได้ว่าต้องจัดการทรัพยากรที่มีอยู่แล้วก็บุคลากรที่มีอยู่ให้เพียงพอกับจํานวนคนไข้ทั้งคนไข้เก่าที่มีอยู่แล้วที่โรงพยาบาลแล้วก็คนไข้ที่ติดโควิดมาตอนนั้นที่ที่เพิ่งติดเลยอะค่ะ มาที่อำเภอรเราเยอะไหมคะคุณหมอตอนแรกก็คือยังไม่ถึง10คนก่อนครับหลังจากนั้นเมื่อระ,ะบาดมากขึ้นก็20สบคน30สิคนคแล้วแต่วันเลยครับก็สะสมแล้ววันหนึ่งที่มากที่สุดเนี่ยเท่าที่เคยดูเนี่ยประมาณ6 0ิบกว่าคนโโร่วมกับคนไข้ที่ไม่ใช่โควิดด้วยค่ะแล้วตอนนั้นนะคะอย่างมาที่โรงพยาบาลนะคะนอกจากการคัดแยกผู้ป่วยแล้วการย้ายบอร์ดการจัดการกับบุคลากรเรามีการคัดกรองคนไข้อย่างไงบ้างคะเพราะว่าน่าจะมีคนที่มาจาก ต่างถิ่นด้วยแล้วก็คนในพื้นที่ด้วยก็จะมีโซนที่เรียกว่า ARI กับคนไข้หรือว่าที่มีความเสี่ยงสูงมีอาการของการทะเรินหายใจก็จะแยกมาแล้วก็ถ้าเข้าข่ายว่ามีปัจจัยเสี่ยงสูงสบับผัดใกล้ชิดกับคนไข้โควิดก็จะมีการคักกองตรวจ ATK หรือว่าถ้า ATK มันขึ้น2ขีดก็จะตรวจ PCR ต่อในช่วงแรกะครับปัจจุบันนี้ก็จะเหลือแค่การตรวจ ATK หรือ FIA ถ้า ขึ้นโพสิทีฟก็จะรับการรักษาเลยไม่จำเป็นต้องผง PTR ซ้ำอ๋อก็คือตอนนี้ถ้าตรวจเจอเชื้อว่าเป็นโควิดก็รักษายังไม่ถึงขั้นต้องตรวจว่าแยกเป็นเชื้ออะไรใช่ไหมคะใช่ครับใน,ในเบื้องตน้นแต่ถ้าค,คนไข้มีอาการอย่างเช่นมีอาการมากจําเป็นต้องได้รับมานอนโรงพยาบาลก็จะตรวจ PTR ทุกรายค่ะ,คคะแล้วที่ผ่านมาถึงขั้นต้องเปิดโรงพยาบาลสนามเลยไหมคะใช่ครับเพราะว่าจำนวนคนไข้เราเยอะมากทําให้ทางจังหวัดเนี่ยมีการเปิดโรงพยาบาลสนามที่ราชพัฒน ของอำเภอเมืองสาเองเนี่ยก็จะมีเ, mm hmm. เขาเรียกว่า community isolation หรือว่าการอาชีพ mm hmm. ทําให้สามารถตกคนไข้ที่อาการน้อยปัจจัยเสี่ยงต่ําหรือว่าคนไข้ที่ไม่มีอาการถงไปพักฟื้นกักตัวที่การอาชีพเราเรียกว่า community isolation oh. ครับแล้วจํานวนคนที่มารักษาที่นี่กับจํานวนการหาย่ะค่ะเป็นที่น่าพอใจของคุณหมอไหมคะเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าคนไข้าบางคนที่มีวัแทรกซ้อนก็มีบ้างแต่ว่าเทียบกับคนไข้ที่หายดีก็ เป็นอัตราส่วนที่มากมากขึ้นมากกว่าคนไข้ที่อาการเยอะนะครับค่ะเรียกได้ว่าส่วนมากที่ติดเชื้อเราก็มาคือสามารถที่จะอาการไม่หนักด้วยแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนก็ยังรักษาหายได้ใช่ครับใช่ไหมคะเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็น่าจะมีความกดดันพอสมควรเนาะเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป็นโรคระบาดใหม่ด้วยบวกกับจํานวนคนไข้เดิมที่เราต้องดูแลอยู่คนไข้ใหม่ที่มาแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์อะไรทุกอย่างคือใหม่หมดตอนนั้นคุณหมอรับมือกับปัญหาอย่างไงบ้างค,คะรับมืออย่างแรกก็คือหนึ่งก็คือต้องหาความรู้ครับความรู้เป็นสำคัญที่สุดก็เราต้องอัปเดตความรู้ตลอดเวลาแล้วก็มากระจายความรู้ให้ทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อให้เป็นแนวทางในการรักษาเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามให้กําลังใจซึ่งกันและกันครับว่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เหนื่อยทุกคนเพราะว่ามัน,มนเป็นโรคใหม่เรายัางไม่ เรายังไม่คุ้นชินกับมันนะครับเราก็ต้องให้กําลังใจแล้วก็พยายามคุยกันเยอะๆครับเชื่อว่าน่าจะต้องมีคนที่ต้องทํางานเกินเวลาอย่างคุณหมอเองการทํางานของเราเพิ่มหรือว่าหนักมากขึ้นไหมคะคุณหมอครับก็ช่วงโควิดก็แน่นอนครับหนักมากขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าจําเป็นต้องทําแล้วก็สิ่งที่สําคัญก็คือกำลังใจครับจากเจ้าหน้าที่ด้วยกันเองค่ะแล้วกาลังใจจากคนไข้เหรอคะคุณหมอที่มารักษากับเราอะไรแบบนี้เราเขาหายเป็นสิ่งสําคัญมากเพราะว่าคนไข้ก็จะ ด,ดีใจถ้าแบบถ้าไม่ได้เป็นอาการมากอาการน้อยคนไข้าหายคนไข้ก็จะโอเคหมอก็สบายใจค่ะ okay. แล้วยอย่างในชุมชนนะคะ่ะทางโรงพยาบาลของเรามีการออกไปให้ความรู้หรือว่ามีการแนวทางการป้องกันหรือว่าเรื่องของวัคซีนยังไงบ้างคะครับก็ของโรงพยาบาลเราก็จะมีจัดการฉีดวัคซีนก็ตามนโนะยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขครับก็จะมี walk in สามารถฉีดได้แล้วก็สามารถจัดเป็นฉีดวัคซีนตรงตรงเต็นท์ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีการตรวจ เชิงลุก ATK เป็นถ้าถ้าคนไข้ที่มาอันดิทเนี่ยเราก็จะพยายามทราบประวัติว่าคนไข้ไปมีคลัสเตอร์ตรงไหนมีปจัจสาวะถือตรงไหนก็จะส่งการตรวจเชิงลุกโดยการตรวจ ATK ตามชุมชนนั้นนัครับค่ะสุดท้ายให้คุณหมอฝากถึงคนไข้หรือว่าประชาชนในพื้นที่่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่แหละจะฝากใจไว้กับโรงพยาบาลยังไงได้บ้างคะครับก็ถ้าหนึ่งเลยนะครับก็อยากให้คนไข้ป้องกันตัวเองหนึ่งก็คือสวมหน้ากาก อย่าไปที่ชุมชนในอดแล้วก็สําคัญที่สุดคือการฉีดวัคซีนนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การป้องกันการติดเชื้อแต่ว่าเป็นการป้องกันอัตราการเสียชีวิตอัตราการอัตราการเป็นโรคที่รุนแรงได้ดีมากนะครับก็อยากให้ป้องกันตัวเองแล้วก็มันฉีดวัคซีนแล้วก็ถ้ามีอาการก็อยากให้มารีบตรวจที่โรงพยาบาลเวียงสาของเราได้ครับค่ะข,ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะก็ช่วงแรกที่เป็นคือมีไข้ไอเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูก แล้วก็ใจเริ่มเหนื่อยช่วงหลังจากที่เป็นประมาณ3 4ถึงวันอ่ะแบบว่าลุกขึ้นจากเตียงก็เหนื่อยแล้วเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลก็มีการาฉีดยาให้ให้ยากินแล้วก็มีเอ็กซเรสสวันครั้งค่ะเข้ามารักษาก็มีคุณพยาบาลมีคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะมีดูแลตลอด24ชั่วโมงอ่ะค่ะว่าพูดได้ได้อย่างนั้นเลยที่โรงพยาบาลยุพร,ราชเบงจานี้นะคะ การทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะในการป้องกันและรักษาโรคโควิด -19 ซึ่งผลสำเร็จที่ได้ก็เป็นที่น่าชื่นชมมากค่ะวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะลงพื้นที่เพื่อชุมชนเพื่อประโยชน์ของประชาชนยังไงบ้างไปดูกันค่ะ จากที่ได้ลงพื้นที่เยี่ยมติดตามผู้ป่วยโควิดมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและอสมอได้ร่วมลงติดตามเยี่ยมบ้านพร้อมเน้นย้ำในมาตรการป้องกันตัวให้เข้มทั้งการใส่หน้ากากาอนามัยเมื่อออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างไม่ไปในที่คนหนาแน่นตรวจวัดไข้และสแกนไทยชนะ ผู้ป่วยรายนี้เป็นการเยี่ยมติดตามหลังจากหายเป็นปกติและมีทีมคอยติดตามโดยมีอสมอและเจ้าหน้าที่รอพศอตอคอยติดตามดูแลหากพบรายใดมีอาการก็จะแจ้งให้ทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุาาาพราชเวียงสะเพื่อเข้ารับการรักษาต่อไปและยังคงสู้ดูแลพี่น้องประชาชนอำเภอเวียงสะและอำเภอใกล้เคียงอย่างเข้มแข็งต่อเนื่องก็ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนและพี่น้องอสมอผู้เกี่ยวข้องที่ช่วยกันดูแลอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของการพัฒนาความก้าวหน้าของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะในการทำงานทั้งสวยดีเก่งและการทำงานในชุมชนเพื่อให้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นที่พึ่งของประชาชนในยามประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วยและเป็นโรงพยาบาลของประชาชนอย่างแท้จริงและแน่นอนค่ะการพัฒนาก็ยังจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องข้างหน้าเราจะไปชมเรื่องราวของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชที่ไหนรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ